ซาร่าร่ำไห้ เปิดห้องให้ดู เผยเงินไปไหนหมด ดุ๊ก นีโน่ ยื่นมือช่วย ซาร่า เอ เอฟ หรือซาร่า ณลิน เปิดคอนโดมาเห็นสภาพห้อง ทำเอาตกใจ บ้านพัง แอร์เสียทั้งสองตัว เปิดแอร์ทีละ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ต้องปิด เพราะแอร์น้ำรั่ว ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยน ซาร่ายอมรับเวลาเปลี่ยนเรื่องมันเยอะ วุ่นวายงานใหญ่อยู่สภาพนี้มาเจ็ดปี ทำเห็นที่นอนแล้วพิธีกรร้องเสียงหลงกันเลย ดุ๊ก ภานุเดช ผู้จัดรายการตีท้ายครัว เห็นแล้วทนไม่ไหวขอทำบ้านให้ใหม่ ดุ๊กบอกว่าอย่างน้อยที่สุดก็ต้องทำให้ดูลงตัวกว่านี้ มดดำคชาภาพิธีกรก็ถึงกับบอกว่าหนูเป็นดารานะลูก พร้อมทั้งบอกเดี๋ยวฉันหาพรีเซนเตอร์ให้ตัวหนึ่ง แล้วเธอเอามาทำบ้านนะสาวซาร่าน้ำตาไหลเลยสุดซึ้งพี่ๆ พร้อมเผยว่าบ้านที่เชียงใหม่ยังอีกเยอะ ก็มีงานแต่บ้านที่เชียงใหม่ยังเหลือตกแต่งภายในก็เกือบสิบล้าน แต่หนูอยากเก็บเงินไว้ เพราะเคยมีประสบการณ์ไม่มีเงินแล้วลำบาก ครั้งนี้เลยจ่ายสดหมดเลยจะได้จบ เก็บให้ทางโน้นให้เสร็จ เรื่องของหนูค่อยว่าทีหลัง เพราะหนูอยู่ได้หนูไม่ซีเรียส สภาพห้องถึงขนาดเห็นชัดจากหน้าฝนที่ผ่านมาฝนสาดเข้าห้องเสื้อผ้าซาร่าเผยว่าเป็นเห็ดจุดดำๆไม่กล้าเก็บรู้สึกมันเจ๋ง พี่ดุ๊กมาเห็นแล้วบอกให้เก็บเพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพ โดยดุ๊กภานุเดชกูรูที่ดารามักอยากให้ไปทำบ้านให้ บอกว่ามาดูที่ห้องก่อนหน้านี้ เจอสารพัดเจอเด็ดกว่านี้เยอะเลย อันนี้เคลียร์แล้วนะ ส่วนว่าทำไมถึงมาทำบ้านให้ซาร่านั้น ดุ๊กเผยความในใจว่าวันที่มาแล้วถามซาร่าคำหนึ่งว่าน้องเอาเงินไปไว้ไหนหมด เขาบอกเอาเงินไปให้แม่เอาไปดูแลแม่และสร้างบ้าน ผู้จัดรายการเผยพร้อมทั้งกอดซาร่าว่าจริงๆเขาก็มีเรื่องราวตอนไปอยู่เมืองจีนก็ส่งเงินกลับมาอยากให้เขาเล่าเรื่องนี้ เรารู้สึกประทับใจตรงที่เขาควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ควรจะมีชีวิตที่ฟู่ฟ้า เขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นผู้จัดรายการใจดี เผยด้วยว่าชื่นชมมุมที่น่ารักสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุยสู้ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ทางที่จริงเขาควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ขณะที่มดดำบอกว่านางต้องทำให้ทุกคนตลกสนุกแล้วตัวเองอยู่แบบนี้ได้ยังไง โดยทางรายการมีแขกเซอร์ไพรส์ที่ทำสาวซาร่ากรี๊ดหนัก คือนีโน่เม็ดนีพ่อทุนหัวของตัวเอง เอาตู้ชั่วคราวมาฝาก เพราะรู้ว่าลูกสาวตู้พัง ซาร่าถึงกับโผกอดดีใจ บอกเหมือนพ่อแม่มาเยี่ยมเลย ก่อนจะร้องไห้หนักมาก นีโน่เผยความสนิทสนมจนเป็นพ่อทุนหัวว่าทำงานด้วยกันตอนแรกก็เรียกพี่ พ่อถามอายุมันเรียกพ่อ จริงๆเคยเจอตั้งแต่เด็กๆ ซาร่าประกวดโดมอนเคยอุ้มเขาตั้งตัก และนั่งตักตัวเอง เขาน่ารักนักรังฝรั่ง ป๋าโน่ใจดี พร้อมเปิดโกดังให้ดุ๊กไปเอาของมาทำคอนโดให้ซาร่าได้ด้วย